ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงจ้องจำไว้ให้ถึงให้ถึงที่สุดและ่าจำไว้ทุกวันลืมตาขึ้นมาเช้ามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราอาจจะไม่ไดีกินข้าวเช้าอาจจะตายก่อนก็ได้ความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายถ้าเราตายเร็วก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิ มีนรกและเปรตเป็นต้นถ้าก่อนจะตายถ้าเราทำความดีนั่นก็เรื่องที่เราจะฟังต่อไปข้างหน้าในด้านวิมานและวัตถุจะเห็นผลมีความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์บธธริสุทย์มีความสุขถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วเป็นเทวดา เมื่อก็นางเปรตทั้งสองนั้นท่านจงตั้งใจไว้ว่าโลกเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายเป็นทุกข์ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากตัณหาคือความทยานอยาก ถ้าเราทำลายตามตัณหาเส้นได้ตัวเดียวเราก็สิ้นทุกตัณหาจุดไหนที่เราจะมองกันขึ้นหนึ่งจุดหลงไหลไฝ่ฝันไปในรูปเสียงกลินรสสัมผัสเนืรอในกามารมณอยากได้ในสิ่งนี้ที่ว่าตัณหาเป็นทุก์มีความโลภความอยากได้อยากร่ำ,ร,ำรวยมีอาชีพที่ไม่สมควรกับสภาวะของตน ถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าโลภอยากจะยืดแย่งทรัพย์สินข้าบคนอื่นถ้าเป็นพระโยคาวาจรก็ชื่อว่ามีจิตติดจะมีจิตติดอยู่ในราบแม้จะหามันได้โดยชอบธรรมจะจิตจิตมันติดอยู่ในราบนั้นนั้นก็ชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้เป็นคนที่สิ่งความดีหาความดีไม่ได้ แล้วก็ความยาอยากอีกอย่างหนึ่งอยากโกรธอยากพยาบาทอยากเด่นอยากดีอยากเด,ด่นติดอยู่ในโลกกรรมแล้วก็อยากจะหลงคิดว่าเราไม่แก่คิดว่าเราไม่ป่วยคิดว่าเราไม่ตายมีสภาวะของจิตไม่เนื่องด้วยความเมตตาปราณีไม่เนื่องด้วยพรหมหารสีไม่มีการเสียสละ รวมความว่าตัณหาประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิดมันต้องเกิดต้องแก่ต้องป่วยต้องตายต้องพัดพรา,จากจ้าของรักของชอบใจอยู่เรื่อยไปเป็นของไม่ดีจนน้อมจิตไปถึงคำสั่งสอนขององ,องสมเด็จพระชินสีในมหาสติปัฏฐานาสูตรเมื่อเราเห็นร่างกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงสักว่าเห็นจิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้น แต่ถามว่าเราเห็นอะไรล่ะเห็นร่างกายขางองคลอื่นก็ไม่ผูกพันในร่างกายคนอื่นเราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ผูกพันในทรัพย์สินทั้งหมดในโลกเป็นอันว่าเราไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลกสิ่งที่เราต้องการคือนิพพานนินพานหาจุดทำลายความรักในระหว่างเพศ ทำลายอำนาจของความโลภทำลายอำนาจของความโกรธทำลายอำนาจของความหลงเราศึกษากันมาแล้วทรงอารมณ์จิตไว้ยอย่างนี้ไม่ชาดดวงจิตของท่านเกลียสน่องใสเหมือนแก้วเวลาตายแล้วก็ไปนิพพานไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีอะไรเป็นทุกข์ นี่เป็นเรื่องของท่านนันหลายที่จะต้องพยายามทรงจิตไปเสมอแล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่เนื่องในการจิตจะดังอน,นิวร้าบโดยการคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกคือคำภาวนาความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราต่อสู้จริงๆก็ไม่มีแลวก็ไม่เป็นของยาก ดูปฏิบทาของท่านผู้เฒ่าฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้งฟังแล้วฟังปฏิบัติตามท่านทําได้เราก็ทําได้ท่านบรรลุได้เราก็บรรลุได้นี่มาฟังปฏิบัาของท่านต่อไปโดยย่อท่านกล่าวว่าในสมัยเมื่อได้อสุปสัญญาเห็นกระดูกลอยมาแล้ก็พิจารณา เป็นคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันเป็นกระดูกก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิตจนงระทจิตทรงฌานสี่เป็น,นั้นว่าอสุภกรรมฐานนี่เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจรารณาจิตจะทรงย็นได้อย่างสูงแค่ปฐมฌานเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าฉลาด เราก็เอาปฐมวชานมาทาําฌานทั้งแบบสบ,สบายาทั้งฌานสีท่ท่านบูเท้าท่านลอยฟังว่าท่านจับเอาก้าสุบทั้งหมดมอได้อธิกังประตูคนหลังทติคนลังแล้วท่านก็ไล่เบี้ยไปเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบจับภาพให้ทรงจิตมันเน่าแบบไหนมันเหม็นแบบไหนมันเละแบบไหนไม่ขึ้นแบบไหนมันพองแบบไหน ท่านทำเป็นชานสีได้หมดทุกข์ทุกทุกข์สบสิบอย่างจิตใจทรงตัวเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรเน่าหมดเห็นว่าถูธ่าต่างๆมีสภาพเป็นโครงกระดูกไม่มีความติดในความสวยสดงดงามแต่ได้ว่าเวลานั้นเป็นเรื่องของสมถภาวนา แต่ความรู้สึกในระหว่างเทเพศมันก็ไม่มีเห็นคนคนเน่าเห็นสัตว์สัตว์เน่าเห็นคนเป็นกันดุเห็นสัตว์เป็นกันดุมีสภาพน่าเกลียดแต่จิตยังไม่น้อมไปใได้วิปัสสนาอย่างสูงัวเล่งแค่สมถะภาวนาเห็นว่าเน่าเห็นว่าเหม็นเห็นมันน่าเกลียดเห็นว่าโสโครกนี่เป็นสมถะภาวนา ถ้าเป็นมิปัสนาภาวนาต้องพิจารณาถึงความเสื่อมโทรมของร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงเสื่อมไปที่ะน้อยเดน้อยแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจิตไม่ควรจะเข้าไปยึดไปถือท่านบอกว่าเวลานั้นอารมณ์มิปัสนายานท่านมีนิดหน่อยเล่นเฉพาะสมถะภาวนาให้มันช่ำใจเพราะความเข้าใจผิด ตาบันทึกท่านบอกว่าถ้าเราคิดควบกับวิปสัสนาชเวลานั้นความจริงพระอาจารย์คือน้วงพ่อปายก็สอนบอกวิปัสนาแต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียวถ้าจะเอาอะไรเอาให้มันพังไปเป็นด้านๆถ้าไม่ได้ยอมตายซะดีกว่าขึ้นชื่อว่าคําว่าไม่สามารถในชีวิตนี้จะไม่มีสําหรับท่าน,ท,าน,นท่านบันทึกท่านว่าอย่างนั้น รู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมากในสมัยที่กำลังเล่นอสุภกรรมฐานนั่นก็มีวิปาาัสนาญาณวิปัสนาญาณเจือปนนิดหน่อยการกันชาญเสื่อมสิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิดนั่นก็คืออิสตรีซึ่งเป็นเพศตรงกันข้ามสตรีก็ระวังบุรุษ ถ้าบุรุษก็ระวังสตรีเขาจะเข้ามาบระะรฟบัลลมด้เหตุต่างๆมาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ในฉันถ้าในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วยดีไม่ดีก็ก็พูดเปิดเผยชวนรักชวนแต่งงานแต่ต้องระวังเนี่อก็จงอย่าไปโทษใครเขา ถ้าเราไปหลงละเมอในคำพ่อยอทั้งไลเรานั่นคำชักชวนความดีของเรามันจะด้วนชาญจะสลายตัวท่านตามบันทึกของท่านบุเา่รบอกว่มากันหลายแบบคนมากันหลายฐานะเรียกว่าทุกอย่าง ความสวยก็มีความร่ำรวยก็ปรากฏศักดิ์ศรีก็ใหญ่ฐานะก็สูงมากันทุกแบบท่านก็เฉยเจอมาอย่างไงก็ช่างแต่เมื่อโผล่หน้าเข้ามาทั้งเอาความพังคือว่าอ้ร่างกายเน่าเขามาตั้งไว้เป็นสุปสัญญาจึงกระทั่งมีสตรีนางหนึ่งถึงก็ออกปากว่าคนหน้าโง่อย่างนี้ไม่นะไม่เคยไม่ไม่เคยพบ พระสตรีนางนั้นสมัยนั้นเธอยังมีอายุไล่เรียกกับท่านเป็นสาวแล้วท่านก็กําลังเป็นหนุ่มเมืมีเงินนับแสนคนสมัยนั้นนับแสนเวลานี้ก็นับเป็นสิบสิบ,สบล้านเอาทั้งร่างกายเอาทั้งทรัพย์สินท่างไหลายเข้ามาล่อท่านก็ไม่อยู่เอาหูเป็นนาตาไปไร่เขาพูดทางนี้ถึงกับไปทางโน้นเขาพูดทางโน้นก็ทํา,ทา,าเป็นทางนี้ถ้าไม่รู้ไม่ชี้เสีย เขาพูดมาน้อมมาในไดได้ของความรักระหว่างเพศทั้งแกล้งทํเป็นไม่เข้าใจแต่ว่าเธอนางนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามใช้เวลาพยายามอยู่ประมาณหนึ่งปีเป็นอันว่าราชสีไม่สามารถจะฆ่าหมูได้เพราะหนูหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่าเทาวัาอย่างนั้นมันมีเขี้ยวมีเล็บในที่สุดเธอก็เบื่อนายถอยไปเอง แต่การถอยไปได้ตนเองก็ยังไม่พอยังมีให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทนแต่านก็เลยบอกว่าท่านก็ต้องปล้ำการสุปสัญญาอยู่ตลอดเวลาในที่สุดท่านก็ชนะท่านชนะตอนไหนชนะตอนที่เรียกว่าไม่จิตใจไม่น้อมไปตามนั้นความสำคัญ ในความรักไม่มีทำให้คนใจด้านแต่ยังไม่ได้พระอนาคาม,มีเป็นเรื่องของชาญโลกีเท่านั้นท่านคุยฟังว่าเจ้าชาญโลกีเนี่ยแม้มันต้องระวังมันจริงๆเผลอไม่ได้เผลอไม่ะไรอารมณ์แวบเข้ามาทุกทีแต่ว่าเป็นเคราะห์ดีจริงๆที่ท่านไม่ยอมแพ้มัน เป็นอันว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้มาตูคามผู้เป็นศัตรูกับอสุภปกร,รมันานเขาก็แพ้ไปเองในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อยนี้เสือปะจระเข้อยู่ตลอดเวลาคนนี้หมดไปคนใหม่ผลูคนมาคนนั้นหมดไปคนนี้ผลูคนมามีลีลาด้วยแระการทั้งปวงทารมธรรมดาแล้วทนไม่ไหว แต่ท่านก็เลยมัดการมชานแนวสุภกรรมฐานหนักขึ้นยิ่งมีคนมากมาเท่าไรเมื่อคนแยกข้นกุติจะมาพบกับท่านท่านก็จับอารมณ์เข้าฌานสี่พิจรารณาทราบภาพของสตรีเป็นซากศพเน่าเละไปหมดเป็นอันว่าท่านชนะเมื่อท่านชนะแล้วท่านอาจารย์ก็ยิ้มคือรูหความปาน เม่เห็นหน้าท่านเข้าท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกชนะเราเลยท่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานว่าชนะแล้วหลวงพ่อปานบอกยังไม่ชนะจริงการชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอลงไว้เท่านั้นเรียกว่าเรากอดคอเสือไม่ให้เสือกัดระวงังกําลังชานท่าพลาดเมื่อไรเสียมื่อนั่นเสือกัดตายเม่นนั้น แล้วหลวงพ่อปายก็สั่งว่าจงอย่าประมาทกรรมาฐานกองใดท่านได้แล้วถ้าจะทํากรรมาฐานกองอื่นต่อไปต้องใช้กรรมาฐานกองเดิมให้มีความจุใจให้มีอารมณ์ทรงตัวก่อนจงอย่าทิ้งของเก่าอย่าอย่าเดินไปหาของใหม่ต้องไล่เบี้ยของเก่าไปครบก่อนเมื่อไล่เบี้ยของเก่าไปครบแล้วจึงจับของใหม่ต่อไป แล้วท่านก็บอกต่อไปว่าของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นภายในระยะคืนนี้นี่พระอาจารย์ชั้นท่านดีท่านบอกอย่างนั้นแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะถามว่าอาตมาเป็นครูท่านเวลานี้จะบอกบ้างไม่ได้หรือก็ขอตอบคําเดียวว่าไม่ขอวัดรอยอาจารย์ ครูบายอาจารย์ทำมาอย่างนั้นแต่มาไม่ขอวัดรอยท่านจะขอแนะนำท่านไปตามคันลองปกติธรรมดาเป็นสายกลางเท่านั้นจะไม่จีจุดเฉพาะเว้นไว้แด่ว่าท่านใดถ้ามีความสามารถจะตัดแสงโยดได้อย่างนั้นจะเตือนไว้นิดๆพอเป็น,นมิตเครื่องหมายเท่านั้นจะไม่บอกชัด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสงฆสวัสดิโสภคมาฟังปฏิบัติาของท่านพุเทเฒ่าต่อไปอันนี้จะไม่เล่าให้ยาวนักรัดลัดจะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อหลวงพ่อปานพยากรณ์มาอย่างนั้นว่ากรรมฐานเก่าจะเกิดท่านก็ระงับธรรมปีติต้องระวังให้ดี คำว่าปีติความอิ่มใจความปลื้มใจความหวังไม่เกิดขึ้นมาไรการสลายตัวของความดีมันจะปรากฏวัน,นนั้นข้อนี้ขบัรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องระวังมเมื่อนำมาสกการครูบายาจกลับมาที่ของตนอย่าลืมว่าท่านพุน้นนี้ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีเวลา อคำว่าเวลาแน่นอนของท่านไม่มีท่านพอใจเมื่อไรก็มาน,นั้นแหละท่านไม่มีท่าในการปฏิบัติไม่ใช่ต้องไปหาท่านั่งเครียดขัดสมาธิท่านใช้อิริยาบถทุกอย่างไม่ได้านั่งเล่นปลายสะพานน้ำมองดูน้ำใสก็ใจจับน้ำเป็นสมาธิจะดูอะไรสักอ,อย่างในสมัยที่มีความ ช่ำชองในอสุภกรรมฐานท่านก็เอาทุกอย่างไปอสุภเสียหมดอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามมันมีความสกปรปกเป็นผ้าพื้นแม้แต่ผ้าใหม่ก็มองเห็นสุปปกปกไอ้สีสันวันละทั้งหลายนี่มันมาจากความสปปกปกสิ่งที่เข้ามาแปดเพื่อนมันเป็นของสุกปรปกเนื้อได้ที่เขานำมามันก็เป็นเนื้อได้ที่มาจาก ถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายฝ้ามันก็มีพืชพันธุ์มาจากวัตถุท้ายคือปุ๋ยที่สกรปรกท่านเห็นแบลสุเปกรรมฐา,านไปหมดเป็นก็เชื่องสบายแต่อย่าลืมชานโลก,กีพังง่ายเมื่อระงับกำลังใจก็กลับมาที่นอนเล่นนอนเล่นแบบสบายสบายพอใจสบายก็จับอาสุภสัญญา คือจับอนาปานุสติพอทรงตัวพอจับภาพเป็นก็ทรงตัวแล้วใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีจากนั้นอธิกังประกุลังกันดูกก็ปรายกฏท่านก็กำหนดกดันโดกว่าเป็นของไม่ดีมาตอนนี้ท่านบอกมีอารมณ์เคริ้มนิดอารมณ์เคริ้มไปนิดจิตพลาดจจกันโดกเหลอมีสภาพมันหลับผู้ประจุดหนึ่ง นั่นเป็นอาการของกรรมฐานเดิมสลายตัวหายไปเพราะกรรมฐานของใหม่จะปรากฏเมื่อจิตวูบลงไปขนาดหนึ่งมีสภาพคล้ายจะหลับไปนิดหนึ่งชั่วขณะไปเดี๋ยวจิตก็สว่างพลงขึ้นมาใหม่ตอนนี้ปรากฏว่ามีแสงไฟปรากฏเป็นดวงใหญ่ขึ้นในเบื้องหน้า คราวนี้ท่านไม่รอแล้วเพราะเป็นผู้ชำนาญในเป็นผู้ชำนาญในวิสุทธิมรรคความจริงลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานสมัยนั้นที่เอาจิงเอาจังเขา,าม,มีความชำนาญในวิสุทธิมรรคเหมือนกันหมดพอดวงไฟปลายกดขึ้นท่านก็จับเตโชกสินจับเตโชกสินอยู่พักเดียวเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณสองโมเสษ ตามเวลาที่ท่านเขียนไว้ท่านบอกเห็นแสงไฟแปรกอก็จับไฟภาวนาว่าเตโชกสินังดูแสงไฟเพระจิตเป็นชานสีอยู่แล้วเป็นของไม่อยากแสงไฟก็ปรากฏชัดมันก็ลุกท่วมมากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีทกทเกือบจะเต็มท้องอากาศท่านก็ทราบว่านี่เป็นอกหารนิมิตใหญ่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานนักเวลาผ่านไปประมาณสักสิบนาทีไฟก็ลงมาสภาพคงที่ในลักษณะเดิมแต่เปลี่ยนจากแสงไฟเดิมกลายเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองแก่ท่านกับภาวนาจิตจับภาพมันทรงตัวเสรแล้วนี่พระสุปกรรมฐานเป็นชานสีอะไรมันก็ไม่ยาก แสงไฟจากสีเหลืองก็กลายเป็นเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปเหลือเหลืองเล็กน้อยเป็นขาวจากขาวทั้งหมดเป็นประกายพลิกเป็นอัปนามสมาธิชื่อขนาดเดียวอีกไม่กี่นาทีจิตก็จับกระสินทรงฌานสีอันนี้เป็นของเกา่าท่านบอกว่ากระสินเป็นฌานสีที่เขาเล่นกระสินเตโชกระสินอยู่อย่างนี้ ไม่ยอมเอาอย่างอื่นทั้งหมดอยู่เอาว่ากันเจ็ดวันให้มันช่ำใจนึกมาเวลาไหนคะ็ะแม่แต่ขณะดเดินไปบนดับบาตนึกึงภาพกระสิงก็ปรากฏชัดเป็นประกายพึกแจ่มใสจะไปอับน้ำท่านน้ำท่านน้ำมันน้อยพระมากต้องนั่งคอยกันเวลานั่งอยู่อย่างนั่งก็หลีกจากเพื่อนที่เขาคุยกันมาห่างมานิดหนึ่ง ตาไม่หลับตาลืมใจจับภาพกระสินภาพกระสินก็ปรากฏชัดมีความช่ำบังคับให้สูงให้ต่ำก็ได้เมื่อท่านเล่นกระสินกองเดิมจนชำนาญได้ถึงชาญสี่ทรงได้ตามเวลาภายในเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไล่เบี้ยกระสินทั้งหมด คือกสินปฐวีกสินเตเตโชกสินเป็นการทรงตัวแล้วนนแล้วก็ปฐวีกสินวาโยกสินอาปกสินโลหิตกสินปิตกกสินนรละกสินโอทาติกสินอาโลกสินอากายกสินเกสินทั้งหมดอีก้ากองเสร็จภายในหนึ่งเดือน เมื่อเสร็จภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ตั้งใจคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะสามารถสร้างอภิญญาสมาบัติได้แต่ถ้าว่ากำลังใจก็ต้งคิดว่าเรื่องอภิญญาสมาบัตทิ้งไว้ก่อนเรามาว่าสมาบัตแแบกกันก่อนดีกว่าจะได้เป็นทนุน ถ้าเมื่อเอิญแตดกินเลสเป็นสมุเทเเถตบาหันเมื่อไรเพระาะอาศัยสมาบัติแปดเป็นเป็นพื้นฐานเราก็จะเป็นอรหันตปฏิสัมพิทายาณฉะนั้นท่านจึงจับกสิณกองใดกองหนึ่งให้ทรงตัวและเพื่อกสิณนั้นแล้วจับอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ ากินจัญญาญตนะพิจารณาหนว่าโลกทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือในวสัญญานาสัญญาญตนะท่านว่าอีนี่ทํายากหน่อยสามอย่างนั่งกล้วยๆทางนั้นจับแผลเดียววันเดียวคําว่าวันนี้มันได้เต็มวันวันเดียวเดียวก็รมทรงตัวสำหรับวันในวสัญญาสนาสัญญาญตนะชักจะยุ่งยุ่งสักนิด เพราะคำว่าเนสัญญานาสัญญาเจตนะมีสัญญาทำเหมือนคนไม่มีสัญญาสัญญาแปลว่าความจําความจํามีอยู่ทาว่าเป็นคนไม่มีความจําใครเขาด่าก็แกล้งไม่รู้ทําใจเฉยเหมือนก็บสังขารุปีขายานใครเขาชมก็ไม่สนใจมันจะหนาวมากมีผ้าน้อยก็ปล่อยมัน หนาวแค่ไรก็ช่งมันทำให้คนไม่หนาวเอาจิตเข้าจับอยู่ในฌานไม่ตลอดเวลามันจะร้อยใจกเกินไปก็ไม่สนใจอยากจะร้อยก็เชิญร้อนฉันเป็นของไม่แปลกร้อนเท่านี้ไม่สำคัญตายลงนรกร้อยกว่านี้ใครจะว่าดีว่าชั่วไม่รับรู้ใครจะประกาศตัวตัวเป็นศัตรูจะประกาศตัวเป็นมิตรไม่สำคัญ เป็นอันไม่เห็นหน้าคนก็ทักไทยปราศัยกันตามปกติใครจะเกลียดใครจะรักไม่สนใจตามสมบายของเขาเราเท่านั้นไป็ผู้ทำจิตให้ดีแล้วมันก็หมดเรื่องท่านบอกว่าท่านปลุกปล้ำกันในวสัญญานาสัญญาเจตนะจริงๆมาประมาณสิบห้าวันถึงชนะแน่นอนสามารถทรงกำลังจิตได้เป็นปกติคราวนี้ก็เล่นชาน จากชานที่แปดที่เจ็ดที่หที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งไล่ชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่6ที่เจ็ดที่แปดเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปให้เหมือนคล่องตัวหลับตาลืมตานั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่ไม่เลือกเวลาว่ามันยองคลองอีตัวนี้ตั้งเวลาไว้หนึ่งเดือน ว่าหนึ่งเดือนนี่จะไม่เอาดีทางไหนย่าวดีในทานชาตานเล่นชานเข้าชานตามลำดับชาญแล้วเข้าชาญสลับชานคือเข้าชาญที่หนึ่งแล้วเข้าชานที่แปดออกชานที่แปดเข้าชานที่สองออกชานที่สองเข้าชานที่สี่ออกชานที่สี่เข้าชาญที่เจ็ดว่าการสลับกันไปตามแบบนี้จนคล่องเมื่อคล่องตัวดีแล้วมีอารมณ์ทรงตัว ก็ชื่อว่าเป็นผู้คล่องในสมาบัติแปเมื่อคล่องในสมาบัติแปดก็มีความอินใจคิดว่าถ้าเราสามารถทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ถ้าเราสามารถตัดก,กิเลสให้เป็นสมุเทเธปะหารเราก็จะเป็นพระอนปฏิสัม,มิทายานตามที่เราคิดไว้ในเบื้องต้นสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เวลาไม่อำนวยไม่ช่วยพูดต่อไปเพราะหมดเวลาเสียแล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังจะกายตามปกติตามอธัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอธัธยาศัยจงใช้กำลังใจอย่างท่านอเท่าคพนที่เพิงปรารถนาจะสมหวังกับท่านบริการทองปรสวรร